สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เทของคุณยายครับนะ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องในงานบุญนะครับ ยันมา1คูโบต้า3ท่อแต่ละคันนี่จัดจ้านครับ 140 LC รุ่น 11 เอ้าช่างเอี่ยวปาดแล้ว ดินยังเหลือเยอะครับ แรงดีครับ EF 54T เนาะ ตรงนี้ดินสมองนะ ยุบได้ครับ โซเบโก้ SK 140 LC รุ่น 11 เอา L514T ครับ เอามาแล้ว นี่มาช่วยครับเราช่วยกัน รถไถก็ มาช่วยครับ 104ก็มาช่วยมังกรซับ คอยดินเข้ามา เอา เอาช่วยดันนะครับ โอ้ ลบหน่อย โอ้สบายมาก เอาพี่ร็อกครับ มิดเลย ยันมาเนี่ยแรงดีครับ โอ้โห น้ำออกเลยเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันครับ จัดครับ EF 514T นี่ยันมา เดี๋ยวช่างเอียวอยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้ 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 สบายมากครับ เอ้ย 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 เอาอีกข้างหนึ่งหมอ เอ้ย เอา เกี่ยวท่อลั่นครับ เกี่ยวท่อลั่น 140 ก็เต็มที่ครับ รุ่น 11 โอ้โห ดันได้ทั้งวัน น้องแรงดีมากช่างเอี่ยว ไม่รู้ไปกินอะไรมา โอเค เนี่ยของแท้ ของแท้เลย ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ส่วนช่างเอี่ยวก็บ้ากะละมังทั้งวันเนาะ กดลงมา จัดจ้านมากครับ คนขับรถขุดโกเบโก้ SK 140 LC รุ่น 11 ไม่รู้จะว่ายังไง หันซ้ายก็รถไถ หันขวารถไถ เจาะบาดาลก็เจาะฟรีพี่น้อง โน่นครับกำลังถลุงอยู่ เริ่มจะมีดินแข็งขึ้นมาแล้วครับ เอา ปั่นหน่อย ปั่นหน่อย นี่ยันมานี่แกนิ่งมากครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น้ำซึมมาเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันครับ ก็คุณยายนี่ครับ บ้านนะบ้านนะนี่ครับ เดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงนี้ครับนะ ในงบที่น่าจะ งบไม่เยอะน้องแต่ว่าดินน่ะได้มาฟรีครับนะช่วยกัน แล้วก็ หินปูนทรายครับช่วยกัน <laughs> มาแล้วครับรถดำ นี่ก็ 5,000 ชั่วโมง พระเอกตัวเต็งเลยครับเนี่ย ออกมา โอ้เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่เนี่ย หน้าดินสวยครับ นี่อยู่ที่สุรินทร์น้องอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ส่วนภาคเหนือก็จะ ช่วงนี้น้ำท่วมนะรีบพักก่อน โอ้ <laughs> เอา ไม่เป็นไรครับ ดำเลย อัดมาเต็มกล่องพี่น้อง โอ้ใส่เยอะใส่เยอะ เดี๋ยวกดให้ครับ อ๋อ เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ แจ๋วครับ แจ๋ว โอ้ 104 ก็มีบทบาท เอ้า ยันมาลุยต่อครับ EF 51 CT โอ้ แรงดีครับ ไปเรื่อยๆ ดื้อๆ เลย อ้าว ตู้แอร์มานะ โอ้โห มาแล้วครับ เอ้า ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ